วันนี้อยู่ที่ไหนกันคร
วันันี้อยู่ที่งาน
บ
HOFS Award ที่ Singapore ค่ะ
เรามารับรางวัลในนาม One Playground ในสาขา Entertainment Platform Hall of Fame ถูกต้องไหมเออ
ขอ fit check fit check นะครับ วันนี้ใส่อะไรมาฮะ
วันนี้นะครับก็สูท GQ ครับผม ส่วนเสื้อเชิ้ตเพิ่งซื้อ
ครับผม
อันนี้ค่ะ fit check ชุดราตรีสีชมพูค่ะ
เออ่
นี พี่แอมวันนี้เลิศมาก
พี่แอม
วันนี้เช่าชุดมาแต่ว่า fit check ต้องให้อย่างนี้ป่ะหรือว่า fit check fit check เออรองเท้าตัวเองซื้อมาค่ะส่วนชุดเช่ามาค่ะ
เออ โอเค
มิสแกรนด์
เดี๋ยวเราไป ดูว่าใครได้รับอะไรกันบ้างในงานเนาะโอเค
ใช่ครับ ไป
อาหารในงาน HOFS Award เป็นไงบ้างเตย
โอ้ยอร่อยเวอร์ เอาจริงป่ะไม่เคยกินอะไรที่ดีขนาดนี้มาก่อน
กินอะไรบ้างกินอะไรบ้าง
อันนี้อร่อยมาก อันนี้คือกุ้งชุบแป้งทอดราดน่าจะราดซอสขาวๆซาพาสักอย่าง
อ่า
The Ghost Radio นี่ค่ะเราทีมเรามีคนที่เป็นแฟนคลับ The Ghost นะคะ ซึ่งอยู่ทางนี้นะคะ อันนี้
OnePlayground is a small channel in Thailand with a 13 teammates, but we have a lot of creative and energy. We are working hard to bring joy to our audience. But and a person behind of us is Kun Rafa Damrong Chai Tham. He giving an opportunity and support me everything. And the last one, I want to say something about Singapore. Singapore is a beautiful big country, and I really impression. And in the future, I will come back again. Thank you.
ขอบคุณทาง HOFS ด้วยนะครับที่ จัดรางวัลดีๆแบบนี้ให้ผมด้วยนะครับผมยังไงก็ในอนาคตผมจะเป็น artist ที่ดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจะเป็น Hall of Fame ให้กับทุกคนจริงๆนะครับยังไงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio
วันนี้เรามารับรางวัลระดับอาเซียนอะเนาะมันเป็นความภาคภูมิใจของเรา ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็พาให้ทีมอะมาถึงวันนี้